สวัสดีครับ ปี้น้องอา ผมโยโย่ เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ ก็อยู่กับช่วง เอาหยังมากิ๋นแลงจวนจิมครับ อันนี้เป๋นคลิปต่อเนื่องจากคลิปตี้ผมไลฟ์สดตะวานะครับเนาะ อบไก่ ใจ้ครับ อบไก่สไตล์ล้านนานะครับเนาะ จื้อเมนูเนาะ วันนี้ผมก็เลยเอามาลองจิมหื้อปี้น้องอาผ่อเป๋น EP ตี้ 2 นะครับ มา เดี๋ยวเฮามาจิมกับผมเลยครับ เอาหยังมากิ๋นแลงกั๋นครับวันนี้ มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิม อบไก่สไตล์ล้านนา สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงกับผมครับ นี่ครับ แสงอาจจะบ่สวยนะครับเนาะ ทดลองครับ เดี๋ยวเฮาค่อยปรับไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ คนไหนชอบคลิปนี้ก็จ้วยผมไลก์ผมแชร์ด้วยนะครับเนาะ คนไหนบ่ชอบคลิปแนวนี้ ชอบเยียะกับข้าวอย่างเดียวก็กดผ่านได้เลยครับเนาะ เฮาบ่ว่ากั๋นเนาะครับเนาะ มา ยอก โอ้ย ผมใส่หยังก่อ หมูเครื่องใน หมูตับอะครับ ผมซื้อมาแหม 20 บาทนะครับเนาะ มาใส่อะ สุดยอดนัก มันกรึบกรับกรึบกรับอะ มา หอมเครื่องสมุนไพรนะครับ เนี่ย กับพริกแดงครับ ลูกโดดนี่นะครับเนาะ สุดยอดอะ นี่เป๋นตับกับเครื่องในนะฮะ นี่มะฮอยจีนครับ มะฮอยจีนหรือว่ามะระจีนนะครับเนาะ เหมาะ ขมๆ หวานๆ ครับ เหมาะ สะตอก็มีนะครับ แต่คนเหนือบ้านเฮาเปิ้นก็บ่ได้กับจีนนะฮะ แต่ว่าผมชอบกิ๋นส่วนตั๋วนะครับเนาะ สะตอจีครับ มะฮอยจีนจีครับ เหมาะ นะครับ ขมลิ่ว เหมาะ สูตรผมนี่นะฮะ ปี้น้องอาคนเหนือพลัดถิ่นก็เยียะได้เนาะครับเนาะ บ่ยากครับ ไก่ก็หาได้ง่ายๆ ครับ ตี้สำคัญคือเยียะบ่ต้องใจ๊เวลาเมินครับ ผักไผ่ก็เอามากับได้นะฮะ มันจะมีก้นจุ้นฮะอันนึงครับ เปิ้นฮ้องว่าหยังครับ ตูดไก่เนาะ กุนจูอะ บ่ฮู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ บ่ได้ผ่อมาให้ เหมาะสุดยอดฮะ ของไก่เลยเนาะ มันต้องถึงเครื่องเผ็ดๆ เนาะครับเนาะ เมนูนี้ถึงจะลำฮะ เสียดายเนี่ย ไปอู้ไปครับ น้ำมันแห้งไปหน่อยเนาะครับเนาะ เหมาะ เซาะหาโอดเครื่องสมุนไพรครับ เหมาะดีเนาะ ใบบ่าคูนเนี่ยฮะ หอมสุดยอด เครื่องในมันครับ สะตอก็มา อาหารเหนือปะทะอาหารใต้ครับ <coughs> เอาละครับ เข้าหมดแล้วเนาะ คลิปนี้จบไปแล้วอี้หวอ คลิปหน้าเดี๋ยวเฮามาจิมกั๋นใหม่เนาะ บ่ฮู้ว่าเป๋นเมนูหยังนะฮะ ผมจะมาจิมหื้อผ่อเรื่อยๆ ครับ ถ้าใผชอบแนวนี้ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ โพสต์นี้หื้อผมตวยเนาะครับเนาะ มาจิมกับกิ๋นเมืองไปกั๋นฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook และยูทูบ ช่องเอาหยังมากิ๋นแลง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ